ที่แล้วออกไปสี่ครั้งจนพอ จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอ
เยอะแล้วนะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยนี่ผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะเนี่ยมาเจอ
ก็คือมันใช้แทนผ้านะมันมีแต่ผมอ่ะแล้วก็ใช้ซ้ำๆอ่ะอันนี้มันใช้แล้วทิ้งอ่ะ
สะดวกเลยสะอาดด้วย
ของใครของมัน
เห็นบอกว่าที่นี่นี่คือตัดแบบพอดีแล้วก็มาซ้ำได้อีกครั้ง
ถูกต้องเราจะพยายามไม่ตัดให้มันเด๋อเหมือนกับร้านอื่นเขาทำเพราะว่าความพอดีมันคือความงามคุณก็อาจจะเห็นว่าดาราไม่มีใครที่เขาจะตัดผมเข้าฉากไม่มีเขาจะแต่งเข้าฉากไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะหล่อไปเรื่อยๆเราเลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราทำไมไม่ให้ลูกค้าเราเป็นดาราหล่อไปเรื่อยๆตลอดไม่ต้องไปตัดแล้วเด๋ออะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งหวีเราก็จะแช่น้ำยาฆ่าเชื้อในการก่อนที่จะตัดแบตเตอเลี่ยนเราต้องปัดทุกครั้งนั่นคือทุกอย่างจะเป็น personal ส่วนตัวหมดคือสิ่งที่เราพยายามให้เป็น นักเลงไม่พูดมากจัดไป อ่ะก่อนอื่นเอาแว่นออก ก็ หวีผม ขึ้นเบอร์สามจัดไปก่อนดูโครงสร้าง สภาพผม กินแบตเตอเลี่ยนแค่ไหน ตรงหน้ามันก็ดูมันมีทั้งกลมเหลี่ยมไข่หัวใจสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างหน้าสี่เหลี่ยมอาจจะเหมาะกับการ skin